ดอกผักกุ่มเด้อแต่ท่านผู้ชม แต่ว่ายายาเอาบ่ได้ดอก มันอยู่สูง อยู่ในเมืองจ้ะ <laughs> มีอยู่คือกัน พุ้น ต้นบักสูงหนึ่งจ้ะ ดอกผักกุ่ม ดอกไม้กำลังผลิแล้วจ้าทุกคน สวยๆ เข้ามาในเมือง มาร้านเอเชียเขาวันนี้นะ ดอกผักกุ่มจ้า เอาบ่ได้จ้า ในเมืองจ้า บ่มีอยู่ในป่า มาร้านอันแขกจ้ะ ร้านแขก ถุงเขาก็มีขายนะทุกคนนี่ แบบถุงฟรีก็มี ถุงขายก็มีที่เขาขาย ถ้าถุงใหญ่ก็ได้ซื้อเอา มีทั้งถุงพลาสติกและถุงกระดาษ ก็อยู่ในอย่างนี้นะ ในแคชเชียร์ มาซื้อของแต่ยัง อันนี้ร้านอันสวีเดน ร้านฝรั่งนะ ออกจากร้านเอเชียมาแล้ว ร้านแขก อันนี้ก็มีแผนกหอยแมงภู่ พวกปลาหมึกสดอะไรก็มีนะทุกคน เนี่ย ปลาแซลมอน แล้วก็ปลาอื่นก็มี ปลาทูน่าอะไรก็มีนะคะ แล้วก็กุ้งอย่างเงี้ยเขาลวกเอาไว้แล้วอ่ะนี่ มีปลาเยอะ เมื่อกี้ยาย่าเอาปลาซาบะ นี่ค่ะปลา แผนกปลาก็มีอย่างนี้ อันนี้ปลาแซลมอนที่เขาทำเอาไว้แล้วอะนะ บางวันเขาก็มีหอยนางรมมา มาเป็นแพ็คเลย แต่ยาย่าไม่เคย ซื้อไปแล้วมันก็ทำกินไม่เป็น แกะไม่เป็นนะคะ
På Sveriges Radio framöver. Jag ser inte att vi alltid ska ställa oss frågan vad den personen gör och om vi ska ta bort publiceringarna.
ซึ่งเนี่ย
Men det är bra att vi har lyssnat igenom dem igen. Det är bra att vi har gjort en ny bedömning.
ดูบ้านเมืองในสวีเดนนะคะทุกคน เป็นอย่างนี้แหละ แถวเมืองยาย่าอยู่ Kan du på säng ner lite?
Vem som helst kan
รถอยู่สี่แยก ทางบ้านอื่นได้เก็บผักอันนั่นแล้วสวีเดน บ้านยายายังบ่ทันได้มีเก็บเลยจ้ะ มันหนาวมาก มันก็เลยยังไม่มีผักให้เก็บ แต่ทางอื่นอากาศมันอุ่นแล้ว Det är 4 dagar som jag ledig, Rickard.
Nu?
Ska vi göra?
Är du ledig hela helgen?
Nej.
Nej.
Menar 29. 29.
Vecka 29? I sommar menar du? Jaha. Ja.
Det är inte.
Det är långt kvar. Jag vet inte.
Ja, men då som säger till mig.
Ja, vad man får göra.